นั้นเราเนี่ยวันนี้เราเจอพุทธวจนะใครไม่สนใจไม่ต้องไปก,กังวลอย,งอย่าไปสนใจสังคมเขายัางไม่ทำกันเลยแล้วฉันจะทำคนเดียวได้ยังไงแล้วสังคมมาตกนรกแทนเราไหมล่ะนรกเราตกเองนะใช่ไหม <c oughs> ยองไปรอสังคมเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทันตายก่อนเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยทำความดีได้ทำเลย ละความชั่วได้รีบละเลยเพราะว่าสามคติข้างล่างกำลังร,งรอเราอยู่เท่ากับดินมหาปตพีใช่ไหมอ่าเนี่ยเคล็ดลับก่อนจะเลิกถ้าใครหรือญาติสารเลหิตของผู้ใดยังไม่เอาเลยธรรมะเนี่ยแล้วดูท่าแล้วจะยากแล้วเกินชีวิตนี้คงไม่เอาแน่หรือมันเมามาทั้งชีวิตเนี่ยอืมหรือ แก่แล้วใกล้ตายแล้วสงสัยจะบอกยากสอนยากรอตอนตายนิดหนึ่งก่อนใกล้จะตายนะเปิดคำผู้เจ้าให้เขาฟังเปิดพุดทธวจนะให้เขาฟังและจะได้อาน,นิสงส์ตามที่ผู้เจ้าตรัสไว้6ประการและผลจะออกมาที่ผิวพันธุ์ของศพผู้ตายอินทรีย์จะผ่องใสหรือผิวพันธุ์จะผ่องใส ทดลองทดลองเลยเอาไปทดลองกับญาติสารุหิตได้เลยใครมีญาติกำลังอยู่ ICU ียากำลังหมอบอกตายแน่เนี่ยเปิดให้เขาฟังแล้วดูว่าศพจะมีอาการผิวพรรณผ่องใสแบบนี้ไหมเราเก็บภาพที่แต่ละจังหวัดเนี่ยที่ฟังแล้วเอาไปทดลองเนี่ยส่งมา แล้วก็มาบอกที่สาลาไมา้บ้างส่งมาให้บ้างบอกระคุณนะอาน,นิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตจะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนี่ยละสังโยชน้าได้กับไม่ได้อย่างละสามอาน,นิสงส์รวมแล้วเป็นหกประการสามสามเหมือนกันผู้ที่ละสังโยชน้าไม่ได้จะละได้ผู้ที่ละสังโยชน้าไ,ไ,ไ,ได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ข้อหนึ่งคืออะไร ได้เห็นตถาคตตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดรประกาศปรมาจัน์พร้อมทั้งอาาัฏฐานปัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เขาเนี่ยสังโย้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นข้อที่สองเขาไม่ได้เห็นตถาคตแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศประมาจันพร้อมทั้งอัฐเป็นธ์ชนะบริสุทธิ์บริรบรูรณ์สิ้นเชิงทำมันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยจนกระทั่งถึงบริสุทธิ์บริรบรูรณ์สิ้นเชิงเนี่ยมันคือนิยามศัพท์ของคําว่าอะไรสุขตะวินโยระเบียบว,วินัยแห่งถ้อยคําของตถาคตเอาคําตถาคตมาประกาศมาบอกให้เขาได้ยินได้ฟังข้อที่สไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่ตัวเขาเนี่ยใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรกาละอันควรนั้นพระพุทธเจ้าล็อกไว้ทั้งหข้อคือมรณกาเลในเวลาใกล้าตายในเวลาใกล้าตายในเวลาใกล้าตายทั้งหข้อนั้นในกาละอันควรของการใคร่ควรเนื้อธรรมนี้คือช่วงเวลาใกล้าตายนั่นเองนั้นตรงนี้ก็เป็นสัจจความจริงอีกอย่างที่ ศาสดาของเราทรงบัญญัติเอาไว้ไปศึกษากันให้มากคำศาสดาเราเองข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูล2,000กว่าปีใช้จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงหรือฉบับภาษาไทยส่วนฉบับหลวงฉบับภาษาไทยใช้จากพระไตรปิดกฉบับสยามรัฐที่ถูกทําในสมัยรัชกาลที่5ฉบับสยามรัฐใช้จากสมัยรัชกาลที่ห คือใบลานอักษรของเมื่อปี2331ข้อมูลเดียวกันทั้งหมดเพียงแต่เปลี่ยนอักขละจากอักขละขอมาเป็นอักขระสยามจากอักขละสยามมาเป็นภาษาไทยปัจจุบันแล้วดึงมาเฉพาะพุทธวจนะเอามารวบรวมให้เป็นหมวดธรรมต่างๆด้านท้ายเล่มจะมีไทม์ไลน์ไว้ให้ว่าพระตาบิดกทุกสำนัก เอามาจากไหนจากสยามรัฐสยามรัฐเอามาจากไหนใบลานักษรขอมใบลานักษรขอมสมัยลร1ยังอยู่ในปัจจุบันที่หอบรินธรรมที่วัดพระแก้วและประเทศในแถบสุวรรณภูมิประวัติศาสตร์ในโลกนี้บันทึกไว้เอามาจากไหนจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชที่อินเดียกระจายคำสอนพู้เจ้าไปเก้าตำแหน่งทั่วโลก ดังนั้นข้อมูลนี้คือข้อมูล2000กว่าปีที่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะไม่ต้องไปอธิบายอะไรใหม่ดึงมาเลยนะจัดระเบียบข้อมูลให้เรียบร้อยจัดหมวดหมู่ทำให้เรียบร้อยแล้วเราก็คือเข้าไปศึกษาเท่านั้นเราก็จะได้รับอนิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติเอาไว้ก็คิดว่า เหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนาความเจริญในชีวิตเราทั้งทางโลกท,งท,งทางธรรมจะเป็นอย่างไรพวกเราก็คงจะได้รับข้อมูลกันอย่างบริบูรณ์พอสมควรนะถ้าจะเติมเต็มก็ไปศึกษาคน้นคว้าเอาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ เราก็จะบรรลุธรรมได้รวดเร็วขึ้นได้ไหวขึ้นนะฮนะ